One, two, three, come on!
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง jayjay Official นะคะทุกคน
ห้ามเป็นเลขเบิ้ล และไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะเนื่องจากแผ่นป้ายมีจำนวนจำกัดนะคะขอหมายเลขแรกจากทางด้านนี้ค่ะหนึ่งหมายเลขด้านนี้ชอบหมายเลขอะไรคะ
วันนี้เราก็มาเที่ยวทัศนศึกษากับเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้กำลังชม การแสดงนกอยู่
หมายเลข
เดี๋ยวไปรอดูกันเลย
นี่หมายเลขนะคะ เก้าบวกเก้ากับลังเลก้มนับนิ้วหนึ่งรอบเดินไปที่แผ่นป้ายหมายเลขสองก้มไปที่หมายเลขสองเดินลังเลหยิบมาที่แผ่นป้าย ได้หมายเลขแปดนะคะได้มาแล้วหนึ่งหลักหนึ่งหมายเลขขออีกหนึ่งหลักลูกเจีย อีกหนึ่งหลักจะอยู่ไกลนิดหนึ่งลังเลที่แผ่นป้ายหมายเลขศูนย์นะคะก้มนับนิ้วหันมามองโจทย์หนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจเดินลังเลที่แผ่นป้ายหมายเลขห้าหมายเลขเก้ายังไม่ชัวร์เท่าไหร่สำหรับตอนนี้เดินตรงไปที่หมายเลขเก้าหยิบมาที่แผ่นป้าย หมายเลขหนึ่งนะคะรอบนี้เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดถูกต้องไหมคะ ถูกต้องปรบมือดังๆให้กับนกของเราด้วยนะคะสำหรับมาคออย่างที่บอกว่านอกจากความสวยงามฉลาดด้วยและที่สำคัญสามารถอยู่ในธรรมชาติได้นาน เก้าสิบ ปีเลยทีเดียวอายุยืนยาวด้วยรายการต่อไปนะคะไปต่อกันที่สัตว์ป่าจากอเมริกาเหนือตบมือดังๆค่ะต้อนรับน้องแป๊บซี่ค่ะ ชื่อแป๊บซี่นะคะชื่อเหมือนน้ำอัดลมนะคะอากาศร้อนๆอยากได้สักแก้วเลยสำหรับตอนนี้นะคะแป๊บซี่เชิญด้านหน้าเลยลูกมาแล้วนะคะ น่าจะดูง่วงนิดหนึ่งสำหรับรายการนี้นะคะเขาเรียกกันว่าตัวแรคคูนนะคะซึ่งแรคคูนเป็นสัตว์ป่าจากอเมริกาเหนือนะคะจากประเทศเขตหนาวต่างๆอเมริกาเหนือญี่ปุ่นแคนาดานะคะมีนะคะสำหรับเจ้าตัวแรคคูนอยู่นั่นเองแต่ว่าพฤติกรรมของเขานะคะจะมีหลากหลายรูปแบบถ้าอยู่ในธรรมชาติก็จะเป็นสัตว์ป่าที่ถูกมองว่ารักสะอาดนะด้วยพฤติกรรมในธรรมชาติการกินอาหารใช้เท้าหน้าค่ะคุณผู้ชมจับอาหารขึ้นมาแต่เมื่อจับอาหารได้ก่อนกินจะต้องนำไปจุ่มน้ำก่อนทำให้หลายท่านคิดว่าเขารักสะอาดล้างอาหารก่อนกินจริงๆไม่ใช่นะคะและคุณไม่ได้รักสะอาดเลยแต่ว่าไม่มีต่อมผลิตน้ำลายในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่แข็งๆก็เลยต้องเอาลงไปจุ่มน้ำไปนวดในน้ำก่อนทำให้นิ่มลงซะก่อนนะถึงจะกินเข้าไปได้ เมื่อธรรมชาติถูกทำลายลงนะคะมนุษย์เราตัดไม้ทำลายป่าจนทำให้สัตว์ป่าได้รับผลกระทบคือไม่มีที่อยู่ไม่มีแหล่งหากินในปัจจุบันมาอยู่ตามบ้านเรือนมนุษย์แล้วค่ะท่านผู้ชมหลับนอนตามเสาไฟฟ้าและตามชายคาบ้านเรือนเขาจะหากินโดยการรื้อค้นถังขยะนะคะหาเศษอาหารจากถังขยะก็เลยถูกมองว่าเป็นสัตว์ป่าที่ดูสกปรกดูน่ารังเกียจต้นเหตุคือมนุษย์นั่นเองนะคะสำหรับเจ้าตัวแรคคูนเขาจะเป็นสัตว์ป่าที่น่ารักมากๆปรับตัวง่ายมากและที่สำคัญขนหนานุ่มหนาแน่นมากๆบนร่างกาย มีใครอยากจะจับแบบนี้อยากจะอุ้มถ่ายรูปมีไหมคะยกมือขึ้น เดี๋ยวนับก่อนนะคะยกมือค้างเอาไว้ก่อนนะคะด้านบนมีแล้วสองท่านสี่ท่านนะคะรายการก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมานะคะเราจะมีตัวนาคออกมาเก็บขยะเคยเห็นตัวนาคไหมคะ ตัวเล็กๆเลยหน้าตาเหมือนแมวน้ำวันนี้จะมาเก็บขยะก่อนเก็บขยะทิ้งขยะก่อนไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งหากินของสัตว์ป่าใจกันไปสักนิดหนึ่งรอบนี้รู้นี่มาจาก เดี๋ยว โอ้เจ้าหน้าที่คะ ทุ่มไหมคะเนี่ย ไม่พอเหรอคะ อันในรายการไม่มีหมูเลยคะ อ๋อเอามากๆเอาตัวหน้าเอาตัวเดียว ไม่เชื่อถามน้องๆไหมคะ เอาตัวอะไรคะ ชัดนะคะ เอาหน้า เอาตัวเดียวนะคะ นักฟุตบอลเก่าของเราตัวนี้มาแล้วนะคะนี่คือนาคนะคะ น่ารักเลยสำหรับรายการนี้คือนาคสายพันธุ์นาคเล็กเล็บสั้นจริงๆจะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์จะมีเป็นนาคเล็กเล็บสั้นนาคใหญ่โกเลียดนาคใหญ่ธรรมดาแล้วก็นาคจมูกโขนตัวนี้เป็นสายพันธุ์นาคเล็กเล็บสั้นเล็กที่สุดในสายพันธุ์แล้วก็เล็กที่สุดในโลกนะคะเอาละค่ะขยะใบแรกนักฟุตบอลของเราเขาไปเจอมาแล้วนะคะเลี้ยงมาเลยเห็นไหมคะโอ้โหเลี้ยงเก่งมากด้วยรูนี่คะใบแรกเอาไปทิ้งลงถังให้น้องๆดูนิดหนึ่งลูกเป็นตัวอย่างที่ดีทำยังไงคะเอาไปทิ้งลงถังให้น้องๆดูนิดหนึ่งทำยังไงทิ้งสวยๆปรบมือดังๆให้กับรูนี่นะคะ สัตว์ป่าเป็นน้องมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในการเก็บขยะมนุษย์อย่างเราก็สามารถช่วยเหลือสัตว์ป่าเหล่านี้ได้แค่เราทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางหรือลงถังขยะเท่านั้นเองนะคะจริงๆเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยเพราะว่าหากินอยู่กับแหล่งน้ำนะคะเมื่อแหล่งน้ำเน่าเสียนะคะกุ้งหอยปูปลาก็จะล้มตายพวกเขาไม่มีอาหารนะคะเอาละค่ะรู้ไหมคะด้านนู้นเลยลูกอีกหลายใบนะคะสำหรับเจ้าตัวนาคนะคะท่านผู้ชมค่ะจะเป็นสัตว์ป่าที่มีหน้าตาน่ารักอย่างที่เห็นเลยหลายๆท่านชอบอยากได้ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะจริงๆไม่แนะนำเพราะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองรวมถึงพวกเขาอยู่กับเราได้ไม่นานพวกเขาอายุสั้นอยู่ได้เต็มที่สิบปีตอนนี้ห้าปีเดินทางครึ่งชีวิตแล้วปรบมือดังๆให้กับรูนี่ค่ะ เก็บ ถูกไปเลยคะ เอาแพงไปนะคะปรบมือดังๆส่งท้ายกับรูนี่นะคะ ส่งกลับบ้านพักผ่อนก่อนนะคะเอาละค่ะมาแล้วลูกโอ้โห โอ้โหนี่เลยนะคะ ตัวเบิ่มเลย หัวใจเกือบวายนะคะเมื่อสักครู่นะคะตัวนี้เป็นนกกระทุงสปอร์ตวิวบริการนกน้ำอพยพขนาดใหญ่อาศัยรวมกันเป็นฝูงค่ะมาถึงเวลาออกหาอาหารจะสามารถที่กันต้อนล้อมเหยี่ยวไว้ตรงกลางปีกที่กับนั้นทำให้เหยื่อใต้น้ำตกใจเข้าไปอยู่ในวงล้อมนะคะใช้ปากที่ทำหน้าที่คล้ายกับสวิงในการจ้วงจุ่มลงไปเพื่อดักจับเหยื่อ วิธีการเดินการยืนเขาจะมีความแตกต่างจากนกตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะยืนให้ได้ชมกันรอบนี้นะคะไปตามจุดเลยแล้วกันให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะนี่เลยนะคะเปียกสักนิดหนึ่งสำหรับน้องๆเสื้อสีแดงด้านหน้าของเรานะคะเพิ่งขึ้นน้ำมาเลยนะคะเจ้าตัวนี้เป็นนกกระทุงนะคะลักษณะการเดินการยืนก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนการเต้นนะคะกางปีกไว้ตลอดเวลานะคะตรงนี้ช่วยในการปรับอุณหภูมิให้กับร่างกายให้สมดุลกับแหล่งที่บินอพยพมาหากินนั่นเองนะคะสำหรับเจ้านกกระทุงนะคะจะมีปากที่ค่อนข้างคมมากๆนะคะปากคมเท่ากับใบเลื่อยหากพลาดโดนกัดแล้วกระชากออกจากใบเลื่อยจะเปลี่ยนเป็นใบมีดโกนทันทีนะคะเอาละค่ะวันนี้ไปให้ได้ชมกันใกล้ๆด้วยปกติเราจะเดินไปรอบๆเลยแต่ว่า ติด วี ไอ พี ของเราสักนิดหนึ่งรอบนี้ไม่รู้ซื้อบัตรมาเท่าไหร่นะคะน่าจะแพงกว่าเพื่อนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเดินไปด้านนู้นกันบ้างนะคะไปดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะการเดินการยืนนะคะก็จะกางปีกเอาไว้ตลอดเวลาเลยนะคะช่วยกับความพิเศษนะคะจริงๆสามารถยืดหยุ่นได้แล้วสามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่าเก้าลิตรเลยทีเดียวปรบมือดังๆให้กับสโนและครูฝึกนะคะ เอาละค่ะรายการต่อเอาชื่อซ้ำใครคะไหนใครชื่อน้องออมสินคะ มีเหมือนกันโอ้โหมีพี่น้องชื่อกสิกรกับไทยพาณิชย์ด้วยหรือเปล่านะคะสองตัวของเราครอบครัวธนาคารของเรานะคะก็จะมีสองตัวอยู่ด้านหลังนะคะเจ้าตัวนี้คือตัวเสือข้างหรือหมีขอนะคะชื่อเล่นชื่อน้องออมสินนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะลักษณะหน้าตาน่ารักนะคะมีพี่น้องอีกสองตัวชื่อว่ากสิกรและไทยพาณิชย์เขาจะคอยสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะคะเป็นครอบครัวธนาคารนะคะอย่างที่บอกนะคะการกินอาหารหรือการหาอาหารของเขาใช้การห้อยตัวนะคะเอาหางเกี่ยวรัดกิ่งไม้ด้านบนปล่อยตัวมาขโมยลูกนินลูกค่างไข่นกนะคะระหว่างที่เขาห้อยตัวตรงนี้กระเพาะจะอยู่ด้านบนเลยส่วนปากอยู่ด้านล่างเจ้าตัวหมีขอนี้สามารถกินอาหารย้อนสอนได้ทันทีเขากลืนจากปากที่ห้อยอยู่นะคะกลืนขึ้นสู่กระเพาะได้เลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมของเขานะคะซึ่งหาดูได้ยากเหมือนกันนะคะเป็นกลไกพิเศษในร่างกายด้วยเวลาที่อยู่ในธรรมชาตินะคะหลับนอน
ก็กำลังนั่งรถเล่นอยู่นะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหน ก็มานั่งกับเพื่อน เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปโรงเรียนเนาะ <laughs> ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูว่าเขาจะพาไปดูอะไรตอนนั่งรถอันนั่นไป ตอนนี้กำลังจะกลับ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายให้ดู <sighs> กำลังจะกลับแล้วอะ ง่วงนอนจัง เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่า บ๊ายบาย หลังจากที่ไปเที่ยวมาก็ อะไรอะ ตอนนี้เขาพาไปทัวร์เจเจเขาพาไปดูพวกสัตว์อะไรพวกนี้ที่เขาว่าหายากเนาะ ถ้าจำไม่ผิดก็มีค่างห้าสี มีเก้งเผือก มีอะไร มีแกะภูเขา มีช้าง มี อะไรเยอะแยะมากมาย มียีราฟ มีแรด อีกเยอะเลยอ่ะทุกคนเจจำไม่หมดหรอก ก็ อยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวดูกันเนาะ ที่เขาเขียวจังหวัดชลบุรี โอเคค่ะ ก็ เจเจได้ถ่ายภาพไว้อยู่เดี๋ยวให้ดูก่อนจบคลิปแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!